สำนักงานแรงงานจังหวัดราชบุรีขอรายงานผลการปฏิบัติงานเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคม 2567 โดยมีโครงการที่สำคัญดังนี้ โครงการขับเคลื่อนกลไกเชิงนโยบายในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานไปสู่การปฏิบัติ วันที่ 6 มีนาคม 2567 หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดราชบุรีร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการตรวจบูรณาการด้านแรงงานในพื้นที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี โดยดำเนินการตรวจสถานประกอบการจำนวน 2 แห่งดังนี้ 1. บ้านไร่ใจรักรีสอร์ทตั้งอยู่เลขที่ 277 หมู่ 2 ตำบลสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ประกอบธุรกิจโรงแรมที่พักในขณะเข้าตรวจพบพนักงานประจำจำนวน1คนเป็นผู้ดูแลสถานที่ จากการตรวจสอบทราบว่าสถานประกอบการมีการจ้างงานคนในพื้นที่ทำงานเฉพาะในช่วงวันหยุดที่มีผู้มาใช้บริการ ในการนี้สำนักงานประกันสังคมจังหวัดราชบุรีได้มีหนังสือให้นายจ้างมาพบ กรณีส่งเงินกองทุนประกันสังคมไม่ถูกต้อง ตลอดจนสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีมีหนังสือให้นายจ้างมาชี้แจงข้อมูลเพิ่มเติมต่อไป 2. บริษัทพอเพียงอินดัสที่จำกัดตั้งอยู่เลขที่ 130/1 หมู่ 5 ตำบลป่าหวาย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ประกอบธุรกิจผลิตน้ำดื่ม มีพนักงานจำนวน 110 คนโดยเป็นคนไทยทั้งหมด ในการนี้ได้สุ่มสัมภาษณ์การทำงานของแรงงานในสถานประกอบการโดยใช้แบบตรวจคัดกรองเบื้องต้นการบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานกระทรวงแรงงาน สรุปผลการสัมภาษณ์ไม่พบข้อบ่งชี้เบื้องต้นเกี่ยวกับการบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานและทุกหน่วยงานได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินการต่างๆตามภารกิจหน้าที่ โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการ ลงพื้นที่ติดตามและให้คำแนะนำการดำเนินงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการ To be Number One จำนวน 2 แห่ง ดังนี้ 1. บริษัทแก้วมังกรเภสัชจำกัดตำบลดอนกระเบื้องอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี และ 2 บริษัทราชาเซรามิกจำกัดตำบลหนองอ้ออำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี นอกจากนี้เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2567 ได้ร่วมนำเสนอผลงานจังหวัด To be Number One ระดับภาคกลางและภาคตะวันออกประจำปี 2567 ณ โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ต จังหวัดปทุมธานี นำทีมโดยนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดราชบุรี ศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี และร่วมให้กำลังใจบริษัทบางกอกแลบแอนด์คอสเมติกจำกัด ในการนำเสนอผลงานชมรม To Be Number One ของสถานประกอบการเพื่อรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับทองปีที่ 3 การดำเนินงานของอาสาสมัครแรงงานมีดังนี้ กิจกรรมที่ 1 ส่งเสริมและให้ความรู้สถานประกอบการกลุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับยาเสพติดในพื้นที่โดยการให้ความรู้ปรึกษาแนะนำเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบการที่มีลูกจ้างต่ำกว่า 10 คน ผลการดำเนินการให้ความรู้ปรึกษาแนะนำในสถานประกอบการ 51 แห่ง โดยมีลูกจ้างได้รับความรู้ 150 คน สรุปผลการดำเนินงานเดือนตุลาคม 2566 ถึงกุมภาพันธ์ 2567 ดำเนินการส่งเสริมและให้ความรู้สถานประกอบการกลุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับยาเสพติดในพื้นที่ 416 แห่ง โดยมีลูกจ้างได้รับความรู้ 150 คน กิจกรรมที่ 2 ส่งเสริมและให้ความรู้การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยการให้ความรู้ปรึกษาแนะนำและสำรวจข้อมูลเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มแรงงานนอกระบบ โดยมีแรงงานนอกระบบได้รับความรู้ 74 คน สรุปผลการดำเนินงานเดือนตุลาคม 2566 ถึงกุมภาพันธ์ 2567 ดำเนินการส่งเสริมและให้ความรู้การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยการให้ความรู้ปรึกษาแนะนำและสำรวจข้อมูลเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มแรงงานนอกระบบ โดยมีแรงงานนอกระบบได้รับความรู้ 371 คน กิจกรรมที่ 3 การบริการด้านแรงงานในพื้นที่ดังนี้ งานเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านแรงงาน 1,204 ครั้ง โดยมีประชาชนได้รับประโยชน์ 365 คน งานบริการประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีผู้มาขอรับบริการ 1,099 คนแยกเป็น งานจัดหางาน 32 คน งานฝึกอาชีพพัฒนาทักษะ 39 คน งานด้านประกันสังคม 1,028 คน โดยมีผู้ที่ได้รับการคัดกรองและส่งต่อ 1,021 คน และมีผู้ได้รับสิทธิประโยชน์ 1,021 คน สรุปผลการดำเนินงานเดือนตุลาคม 2566 ถึงกุมภาพันธ์ 2567 เกี่ยวกับการบริการด้านแรงงานในพื้นที่ดังนี้ งานเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านแรงงาน 4,705 ครั้ง โดยมีประชาชนได้รับประโยชน์ 2,336 คน งานบริการประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีผู้มาขอรับบริการ 2,122 คนแยกเป็น งานจัดหางาน 58 คน งานฝึกอาชีพพัฒนาทักษะ 671 คน งานด้านประกันสังคม 2,389 คน และงานสิทธิประโยชน์แรงงานไทยในต่างประเทศ 4 คน โดยมีผู้ที่ได้รับการคัดกรองและส่งต่อ 2,761 คน และมีผู้ได้รับสิทธิประโยชน์ 1,752 คน การดำเนินการสนับสนุนภารกิจของศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงานจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2567 เข้าร่วมโครงการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดราชบุรี จังหวัดเคลื่อนที่ ณ เทศบาลตำบลด่านทับตะโก ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี โดยมีนายเกียรติศักดิ์ ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธี โดยได้มีการแจกแผ่นพับให้ความรู้ด้านแรงงานแนะนำภารกิจของสำนักงานแรงงานจังหวัดราชบุรี และศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงานจังหวัดราชบุรี พร้อมทั้งมีการแจกสื่อประชาสัมพันธ์รณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานให้แก่ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ผลการดำเนินงานเดือนกุมภาพันธ์ 2567 มีผู้ใช้บริการ 265 ราย โดยให้บริการ 1,069 รายการแบ่งเป็น กิจกรรมประสานการให้บริการด้านแรงงาน 858 รายการ กิจกรรมบริหารจัดการด้านแรงงาน 211 รายการ ร้อยละ 50 ของความสำเร็จจากการรับเรื่องส่งต่อ โดยมีการรับเรื่องส่งต่อ 166 รายการ ดำเนินการและเสร็จ 166 รายการ คิดเป็น 100% ผลการดำเนินงานเดือนตุลาคม 2566 ถึงกุมภาพันธ์ 2567 มีผู้ใช้บริการ 1,375 ราย โดยให้บริการ 6,203 รายการแบ่งเป็น กิจกรรมประสานการให้บริการด้านแรงงาน 5,060 รายการ กิจกรรมบริหารจัดการด้านแรงงาน 1,143 รายการ ร้อยละ 50 ของความสำเร็จจากการรับเรื่องส่งต่อ โดยมีการรับเรื่องส่งต่อ 938 รายการดำเนินการแล้วเสร็จ 938 รายการ คิดเป็น 100% ผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ วันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 อยู่ที่ 273,915.97 สตางค์ คิดเป็นร้อยละ 65.31